สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนอีกแล้วนะครับกับ PaGazzy พี่เซนและก็น้องสีซ่าครับวันนี้ฮะจะพาทุกคนมาเล่นเกมนี่เลยฮะ เกม Endangered World นะครับซึ่งเป็นเกมที่เราจะต้องถ่ายรูปสัตว์ใช่ไหมครับพี่เซน
ใช่ครับ
นี่ฮะเขาจะให้กล้องเรามาแบบนี้ครับเราต้องทำการถ่ายรูปสัตว์แล้วก็รักษาสัตว์ถูกปะ
ใช่ครับ
เอาละ ก่อนอื่นครับนี่ครับเริ่มต้นเกมพี่เซน ไฟไหม้ครับ
ไปเติมน้
ไปพวกเราไปช่วยกันดับไฟป่าก่อนแล้ว โอ้ยตายแล้ว โอ้โห
ตายแล้ว
อุ้ยถังน้ำป้าอยู่ไหนอ่ะปึ๊บป้ากดน้ำก่อน เร็ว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 
ไฟป่า
ชึบนี่ครับป้าได้ถังน้ำมาแล้ว ปึ๊บไฟป่าครับ โอ้ยควันขโมงเลย เร็วไปช่วยกันดับไฟ ป้าได้น้ำมา2ถังครับโอ้ดูครับสัตว์น่าสงสารมากครับ เร็วช่วยกันดับไฟปึ๊บ ปึ๊บ
ไฟดับละ
ตอนนี้ไฟยักเริ่มมอดลงแล้วนะฮะ
ใช่
ไป โอ้โหเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับเด็กๆว่ามีสัตว์เนี่ย ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะฮะ
ครับ
คือเกมนี้ฮะถ้าเราเจอสัตว์ที่บาดเจ็บนะเราทำการถ่ายรูปอะครับแล้วเราก็เอาไปรักษาแล้วก็จะสามารถเอาไปเลี้ยงได้นะครับนี่ครับพี่เซนเอาคนละ
ช้างป่วยสองตัว
ใช่คนละตัวเลยฮะปึ๊บป้าถ่ายรูปก่อน
แต่ไม่ถ่ายไม่ได้
ป้าเจอช้างป่วยครับนี่ครับเรียบร้อย แล้วป้าก็ ทำการ พาช้างนี่นะฮะ ไปรักษาที่ศูนย์ฟื้นฟูสัตว์ป่านะครับ นี่ครับตามป้ามา เมื่อกี้พี่เซนถ่ายช้างทันปะ
ไม่ทัน
ไม่ทันหรอ อ๋อไม่เป็นไรฮะนี่ครับนี่คือช้างของป้านะฮะที่ป้า ทำการ capture ไว้แล้วก็เขาก็จะมาอยู่ในศูนย์พักพิงฮะ ถ้าป้ามาเช็คปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าช้างแอฟริกันตัวนี้ฮะต้องการยารักษานะครับจำนวน3ขวดฮะ เราก็มาตรงนี้เลย มาซื้อยาตรงนี้ครับ ปุ๊บ นี่ครับซื้อไปเลยครับ3ขวดนะฮะ90 บาทชึบแล้วเราก็ถือยาไปฮะดูฮะ ยาหรือว่าแป้งตางูครับเนี่ย <laughs> เหมือนแป้งเหลือเกินนะนี่ครับแล้วเราก็รักษาเลยฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับป้าให้ยาช้างตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเรามาเช็คตรงนี้ครับ ก็จะมีการรักษาเนี่ยฮะ กำลังโหลดอยู่นะครับ นี่ครับคือช้างของป้านะฮะเอ้ยพี่เต้นอย่าขึ้นไปเล่นบนช้างป้าช้างป้าป่วยอยู่
ก็ได้
<laughs> <laughs> พี่เต้นมาแกล้งช้างป่วยได้ไงเนี่ย3 วินาที2 วินาที ปิงเรียบร้อยครับ เอาละนี่ครับเวลาเรารักษาเสร็จนะครับเราก็กด adopt ตรงนี้ฮะปิงนี่ครับช้างก็จะเข้าไปอยู่ในกรงของป้านะฮะเดี๋ยวป้าจะพาไปดูครับ มาดูกันครับ ตอนนี้ ช้างป่าแอฟริกาก็ได้ไปอยู่ที่กรงของป้าแล้วครับดูสิ เห็นไหม เจ๋งปะ ซีซ่าถ้าป้าจะอยากเข้าไปข้างในนี่กดอะไรอ่ะกด E เหรอ
ทะลุประตูได้เลย
เอาเหรอ <laughs> เดินทะลุประตูไปได้เลยครับนี่ฮะนี่คือสัตว์ป่าที่ป้า ทำการรักษาและเอามาเลี้ยงไว้นะฮะ มีเสือดาวฮะ โอ้มีความสุขครับยิ้มแย้มฮะแล้วก็มีช้างป่าที่เพิ่งจับมาได้ครับแล้วก็มีนี่หมูป่าครับ3 ตัว เอาละถ้าเราอยากให้อาหารเราก็ต้องกดเก้าอี้ด้านบนนี้นะซีซ่าบอกมาปุ๊บ เฮ้ยสร้างต้นไม้ได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
ถามจริง
ต้นไม้หลายชนิด
โอ้โหนี่ครับป้าอยากได้ต้นนี้มานานแล้วนี่คือต้นไม้ที่ชอบอยู่ในแอฟริกานะโอ้ต้นเบลเลอร์ต้นเบลเริ่มเลย เดี๋ยวป้าขอวางก่อนใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนี้ฮะ
โหโคตรใหญ่
นี่ครับป้าวางไว้ตรงมุมนี้เลยบึ้มโอ้โห 1,600 บาท สูงใหญ่ เอาละเดี๋ยวป้าก็จะตกแต่งนิดนึงนะ ต้องมีพันไม้นานาพันธุ์อยู่ด้วยครับปิ้งนี่ครับแล้วก็ โอ้ยมีที่ให้น้ำครับป้าก็จะซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะฮะ มีของเล่นอยู่ในนี้ด้วยครับปึ๊บ สำหรับ entertain สัตว์เลี้ยงนะฮะปึ้ง แล้วก็ มีของเล่นด้วยครับต้องมีของเล่นให้ช้างด้วยครับเอายางรถยนต์ไปครับปึ้ง เอาละฮะเพื่อความสุขของเหล่าสัตว์ป่าของเรานะครับ โอ้เราสามารถต่อเติมขยายกรงได้ด้วยถูกปะ
ใช่
โอ้น่าสนใจครับเอาละเดี๋ยวป้าว่าป้าไป ด้านนอกก่อนดีกว่านะครับเผื่อว่าป้าจะสามารถจับสัตว์ เจ๋งๆที่อยากได้อีกนะครับ เอาละเด็กๆตามป้ามา อุ๊บสิงโตครับ สิงโตป้าไม่แน่ใจว่าป้าถ่ายหรือยังอ่ะอุ๊ย สิงโตมีใครมียังอ่ะ
หนูยังไม่มีหนูไม่ชอบสิงโต
แต่หนูเติมเต็มแล้วใช่ปะพี่เซนอยากได้สิงโตไหม
ใช่
ไม่
เหรอไม่มีใครอยากได้เลยนั่งสารจังป้าเอาแล้วกัน
ว้าย
ป้าจะเอาสิงโตไปเลี้ยงฮะป้าก็จะถ่ายรูปเขาไว้ครับปึ้งนี่ครับสิงโตกำลังป่วยอยู่พอดีเลยครับทุกคน ชึบนี่ครับแล้วป้าก็กด yes เลย แล้วก็ใช้ step เดิมครับ ไปที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะฮะ ไปเช็คก่อนครับว่าเจ้าสิงโตต้องการยา3 ขวดเหมือนกันนะ เอาไป สิงโต แป้งเย็นตางู ชึบโอ้ยนี่พี่เซนมาแกล้งสัตว์เลี้ยงป้าอีกแล้วเนี่ย สิงโตมันไม่สบายอยู่ครับ
ไม่เดิน
ดูดิ ทำไมพี่เซนทำเงี้ย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับสิงโตป้า
เฮ้ย อย่านะพี่เดชเดี๋ยวกระโดดเหยียบหัวก็เลย
โย้ยสิงโตก็ใจดีเหลือเกินนะครับไม่ยอมกัดคนเลยดูดิ
หลังหักพอดี เออ
โอ้ นี่ครับเราก็มากด adopt ตรงนี้เลยตึ้ง เอาละเดี๋ยวป้าขอไปเช็คแป๊บหนึ่งนะ ดูซิว่าสิงโตเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรงป้าหรือยัง
นี่มันตัวสุดท้ายของปลาแล้วนะ
โอ้ใช่ครับจริงๆครับป้าเลี้ยงได้4ตัวแล้วตัวนี้ครบแล้วฮะ4ตัว นี่ครับสิงโตครับผู้น่ารัก อุ้ยแล้วมันจะกัดกับเสือดาวไหมเนี่ย ไม่นะเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะเขาเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักนะฮะอุ้ยหมูป่าก็อยู่ด้วยกันได้ครับไม่โดนสิงโตกินด้วย คิดดูแล้วกันครับว่า สัตว์ป่าพวกนี้นี่ใจดีกันขนาดไหนนะฮะ โอ้ยอดเยี่ยมครับไปป้าไปถ่ายรูปสัตว์ดีกว่าฮะ
แล้วก็ไปถ่ายเหมือนกัน
เฮ้ยนี่คือหมาป่าไฮยีน่าเหรอ
ไม่รู้ว่ามันวิ่งเร็ว
ดูดิ นี่เท้าเขามีสเก็ตหรือเปล่าครับเนี่ย วิ่งไม่ก้าวขาเลยนะ ขอถ่ายรูปหน่อยปึ๊บ
ป้าต้อง
ปิ้งเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวป้าต้องถ่ายไกลๆนะไม่งั้นมันจะกัด
เอ้าเหรอมันกัดได้ด้วยเหรอ
ใช่มันกัดได้ด้วยสิงโตปะที่ป้าจับมาพอมันอยู่ข้างนอกมันก็กัด
อ้าวเหรอ โอ้ อ๋อถ้าเขาอยู่ในป่าเนี่ยเขาจะชอบกัดคนใช่ไหม
ใช่
เข้าใจแล้วฮะแต่ถ้าเรารักษาเขาเนี่ยเขาก็จะรักเราถูกป่ะ
ใช่
เดี๋ยวป้าขอเช็คนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
นี่ไงป้า14ตัวแล้วฮะ มันน่าจะเป็นอะไรเนี่ยซีซ่าตัวเนี้ย
มันต้องเราต้องจับได้ก่อนถึงมันจะขึ้นชื่อหนูเหลืออีก3ตัว
โอ้เหรอ
ตาดูหนูดิเป็นยีราฟอ่ะ
เอ้ยพี่เซนซนอีกแล้วเหรอ
ใช่
ดูครับซีต้า พี่เซนไปขี่สัตว์ป่าอีกแล้วครับดูสิ
เฮ้ เฮ้
ไปเรียกแม่มาตีพี่เซนเลย นี่ครับเป็นเด็กดื้อซนนะฮะเป็นแบบนี้ฮะ
ได้อีก
นี่ครับตัวนี้ป้าถ่ายแล้วครับเขาจะขึ้นว่า already photograph นะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ฮะ พวกเราทั้ง3คนก็เก็บเงินได้ครบ 30,000 แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิดแมปต่อไปกันดีไหม
ครับ
ครับ
ไปดูกันครับว่าแมปต่อไปเนี่ยจะมีสัตว์เจ๋งๆให้เราได้ถ่ายรูปกันอีกหรือเปล่าฮะ
ครับ
ตามป้ามาครับ
โอเค
นี่ครับอัปเกรดครับ เป็น rainforest ฮะก็คือเป็นป่าฝนครับเด็กๆกด E เข้าไปเลยปึ้ง
ปึ้ง
จ่ายเงิน 30,000 บาท เอาละประตูเปิดแล้ว
เรียบร้อย โอ้โห
โอ้โหมีแพนด้า
ป่าสวยมาก
นี่ครับคือป่าฝนนะฮะดูวิวทิวทัศน์ของป่าแห่งนี้ เฮ้ยป้าขอถ่ายมีแพนด้าก่อนเลยฮะ
หนูเจอกบเรืองแสง
ปึ๊บ มีกบเรืองแสงด้วยเหรอ
ป้าหนู ใช่
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
กบเรืองแสง
ปึ๊บ ป้าได้หมีแพนด้า
กบเรืองแสง
ก็ว่ามีกบ
อุ้ยงู งูเหลืองฮะ
งูเหลือม
ไม่ใช่งูเหลือมนะฮะงูเหลืองฮะ นี่ครับ เฮ้ยตอนนี้เมมเต็มอะครับกดขายตรงไหนอะ อ๋อมันกด warp ได้ครับเนี่ยถ้ากด sell ตรงนี้ซีซ่ากด sell ปุ๊บมันจะ warp ครับเด้งกลับมาขายตรงนี้ให้เราเลยฮะ ยอดเยี่ยมครับ ชีวิตดีขึ้นนะ ปึ๊บอุ้ยงูเยอะนะเด็กๆระวังนะ นี่ป้าเจองูมา3รูปแบบแล้วนะครับเนี่ย
เอ๊ะงูอะไรบ้าง
มีงูสี เหลืองมีงูเขียวแล้วก็มีงูสีทองครับเมื่อกี้อุ้ยป้าเจอลิงครับทุกคน
ไหนอะ
นี่ น่าจะเป็นลิงแสมนะเนี่ย
ไม่เห็น
ไหนอะ
เห็นป้าเนี่ย โอ้เป็นลิงดำครับ Black Howler นี่ฮะ เรียบร้อยครับอยู่ตรงใกล้ๆจุดขายรูปเลยฮะ
อ๋อเห็นแล้ว
ป๊า ป๊าป๊า
ว่าไงครับ
ป้าคิดว่าป่านี้มันโคตรสวยเลย
สวยไหม
สวย
ตั้งแต่ป่านี้ออกแบบดีนะฮะมีต้นไม้ร่มรื่นเลยฮะ ซึ่งถ้าเรามากดเช็คก็ดูตรงนี้ครับแล้วเราก็เลือกที่ Rainforest ฮะ ปลาได้มา7ตัวแล้วครับในแมปนี้จะมีสัตว์ทั้งหมด17ตัวครับเด็ก
ใช่
ว้าว
ๆถ้าเราถ่ายรูปจนเต็มแล้วนะครับ5รูปนะฮะเราก็กด sell ตรงนี้ครับปึ๊บอุ้ยปลาโดนงูกัดตาย โอ้ตายแล้วฮะ
ก็ว่าอยู่เห็นเส้นเลือดอะไรไปที่ป่า
โอ้งูกัดปลาทีเดียวตายเลยฮะ
งูมีพิษ
งูพิษรุนแรงร้ายแรงมากครับแล้วดูวาร์ปไกลเลยเด็กๆมาถึง แมปแรกเลยฮะ และที่สำคัญคือรูปที่ถ่ายไว้เนี่ย หายหมดเลยนะครับทุกคน
เอ้ยหนูเจออนาคอนดา
ไหน
เอามันคือเพราะความจริงมันคือสล็อต
อู้อ๋อนี่มีสล็อตด้วยครับ
สล็อตไหนสล็อต
นี่ครับซีพี่เซนสล็อต
ไหนนี่ไงเจอแล้วสล็อต
เอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สล็อต
เจอสล็อตครับโชคดีมากเลยฮะ
สล็อตตัวใหม่
นี่ครับปลาได้13ตัวแล้ว
สล็อต
ขาดอีกแค่4ตัวเท่านั้นครับสำหรับ แมปนี้นะฮะ หมีแพนด้านี่คือเจอครั้งแรกนี่ตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้เจอเกลื่อนเลย
<laughs>
<laughs> มีเยอะมากเลยฮะ หมีแพนด้า
แพนด้า
กับงูเนี่ยงูเยอะมากมาก
แพนด้ามันเป็น easy อะ
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้ง3คนนะครับในเกมถ่ายรูปเพื่อรักษาสัตว์ในเกมนี้ครับเป็นเกมที่เล่นเพลินมากเลยถูกไหมพี่เซน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราก็เปิดแมปที่2แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนใครที่สนใจก็เข้ามาลองเล่นกันดูได้นะครับ ส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บายบาย
bye bye เฮ้ยหนูเวลเยอะกว่าเพื่อนนะเนี่ยหนูเวล11